เอาละครับกราบสีผมมาพบกับเราผมระดับนิยายระบบขัดลอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2059 ถึงตอนที่ 2060 นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับนรกของว่างเปล่าแห่งเจจำตรงได้เถียงเรื่องที่จะทำการกดแน่นหอคอยแห่งเจมดงเข้าด้วยกันและเจมดงเพียงสุดบนร่างกายของเขานั้นก็เริ่มทำการควบแน่นหอคอยเจมลงขึ้นมาลักษณะพิเศษหอคอยเจมลงหนีดูเหมือนกับภาพมายาไปอย่างมากแต่ตอนแรกแต่มันค่อยๆกลายเป็นรูปร่างมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาหนึ่งหอคอยเจมลงของเขานั้นก็ได้รับแรงกระแทกจะรุนแรงและพังทลายลงมาในทันทีมันล้มเหลวจริงๆด้วยเย่เทียนทำการพึมพำกับตัวเองการที่เขาจะประสบความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวนั้นมันถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยและเขาก็ไม่ได้เป็นตัวตนที่ท้าทายสวรรค์ขนาดนั้นถ้าไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ในการคัดลอกเขาก็คงจะตกตายไปนานแล้วเขาไม่มีทางที่สามารถเติบโตมาถึงระดับนี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นนอกเหนือจากพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตสูงสุดตรงนั้นในระดับอื่นๆมาแต่น้อยและหอคอยแห่งจิตจำนงดีก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์แม้แต่น้อยในปีต่อมาเย่เทียนยังคงพยายามที่จะควบแน่นหอคอยเพียงนองเข้าด้วยกันซึ่งเขาได้ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ทุกครั้งที่เขาล้มเหลวเขาก็จะสามารถรวบรวมประสบการณ์บางอย่างมาได้และในขณะนี้เย่เทียนก็มีอีกหนึ่งวิธีในการควบแน่นหอคอยแห่งจำนงให้เร็วยิ่งขึ้นมันคือการใช้ราคารอบตอนที่สองของเขาในการพยายามควบแน่นหอคอยจำนงขึ้นมาให้สิ้นปังซึ่งความพยายามดังกล่าวมันจะทำให้ร่างกายรอบของเขานั้นเสื่อมสลายลงสิ่งนี้ถือเป็นความตายถ้าหากจะพูดกันตามตรงการพยายามทดสอบหอคอยแห่งจิตจำนงภายในโลกแห่งความเปล่านั้นถือว่าเป็นวิธีที่ไวที่สุดในการทดลองโดยใช้เจมนงวิธีสุดเพียงแค่เล็กน้อยเพื่อทำการควบแน่นหอคอยเจมนงขึ้นมาซึ่งมันถือว่าเป็นวิธีง่ายๆแม้ว่าจะล้มเหลวมันก็จะไม่มีอิทธิพลใดๆเกิดขึ้นมามากนักแต่การใช้เทคนิคที่ไวเช่นนี้มันทำให้มีโอกาสสำเร็จต่ำไปอย่างมากและหอคอยที่ถูกควบแน่นขึ้นมานานก็จะอ่อนแอไปอย่างมากเช่นกันแม้ว่าจะสามารถค่อยๆปรับปรุงมันได้ในภายหลังก็ตามแต่อัตราการเติบโตของมันก็จะช้าไปอย่างมากในขณะนี้หลังจากที่เทียนเข้าใจหอคอยแห่งเจนงไปอย่างดีเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถทำการควบแน่นวิธีเจนงสนใจ เอาไว้ในหอคอยแห่งเจตจำนงและสร้างหอคอยเจตจำนงที่ทรงพลังขึ้นมาได้ซึ่งมันจะทำให้ศักยภาพของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวพระอวตารเจตจำนงนั้นไม่สามารถที่จะควบแน่นหอคอยเจตจำนงขึ้นมาได้มันจะต้องเป็นร่างกายหลักเท่านั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบถึงไม่กล้าที่จะทำเช่นนี้เมื่อเช่นนั้นถ้าพวกเขาล้มเหลวชีวิตของพวกเขาก็จะจบลงเช่นกันแต่เย่เทียนไม่ได้เกรงกลัวร่างกายข้างนอกของเขานั้นแม้มันจะตกตายแต่มันก็เป็นเพียงการตกตายของร่างกายข้างนอกเท่านั้นดังนั้นวิธีดังกล่าวเย่เทียนจึงกล้าที่จะทำมาทำกันเลยดีกว่าเรามีร่างกายข้างนอกอยู่แล้วมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะทำการทดลองกี่ครั้งเย่เทียนได้คิดกับตัวเองณอาณาจักรต้นกำเนิดเย่เทียนพยายามภายในที่แห่งนี้และในไม่ช้าความพยายามครั้งแรกของเขาก็ได้ล้มเหลวร่างกายข้างนอกของเขานั้นได้แตกสลายแม้แต่ความสามารถในการใช้ชีวิตของเขาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่เมื่อเจตจำนงของเขานั้นได้แตกสลายลงมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่สามารถรักษาร่างกายของเขาเอาไว้ได้และไม่ต้องสงสัยเลยว่าร่างกายดังกล่าวนี้ได้ตกตายไปแล้วมันอันตรายจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยที่ปรมาจารย์ที่สมบัติคนอื่นนั้นไม่กล้าที่จะทำมันต้องมีคนเคยทดลองมาก่อนอย่างแน่นอนแต่วิธีการนี้เป็นสิ่งต้องห้ามเย่เทียนได้คิดกับตัวเองในเวลาต่อมาเขาได้พยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งแน่นอนว่ามันนั้นล้มเหลวเพราะอัตราความสำเร็จของวิธีนี้มันต่ำมากเกินไปนอกจากนี้ร่างกายของเย่เทียนที่อยู่ในโลกแห่งความป่าเจจำตรงก็ยังคงพยายามควบแน่นหอคอยเจำนงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งโดยหลักแล้วก็เพื่อสะสมประสบการณ์เมื่อร่างกายของเราทั้งสองทำการควบแน่นหอคอยเจำนงในรูปแบบที่แตกต่างกันและจะทำการรวมมาด้วยกันซึ่งมันจะสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้หลายประการและด้วยประการนี้เวลา100 ล้านปีนี้ก็ได้ผ่านไปก่อนที่เขาจะรู้ตัวเวลาก็ได้ผ่านไปมากกว่า 3,000 ล้านปีนิรันดร์ในความเป็นจริงเย่เทียนสามารถควบแน่นหอคอยเจำนงขึ้นมาได้สำเร็จแล้วแต่เป็นตอนในโลกแห่งความเปล่าเท่านั้นที่สามารถควบแน่นหอคอยเจตจำนงขึ้นมาได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเกือบจะสามารถควบแน่นหอคอยเจตจำนงได้สำเร็จเขานั้นก็จะทำการจุดตั้งจนรวดเร็วและทำให้หอคอยเจตจำนงดังกล่าวนั้นล้มเหลวเพราะอย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการที่จะควบแน่นหอคอยเจตจำนงขึ้นมาได้จริงๆเพราะเมื่อใดก็ตามที่หอคอยเจตจำนงนั้นได้ถูกควบแน่นขึ้นมาเขาอาจจะไม่สามารถฝึกฝนในโลกแห่งความป่าเจตจำนงนี้ได้อีกต่อไปดังนั้นที่เทียนจะไม่ทำการควบแน่นหอคอยเจตจำนงภายในโลกแห่งความป่าเจตจำนงเพราะเขาต้องการที่จะฝึกฝนในที่นี้ต่อไป เพียงพริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปมากกว่าพันล้านปีนิรันดร์ในวันนี้ณอาณาจักรเจ้ากำเนิดเย่เทียนได้ทำการฝึกฝนการควบแน่นหอคอยเจนลงอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะในครั้งล่าสุดเขาขาดเพียงเศษเสี้ยวสุดท้ายเท่านั้นที่จะสามารถควบแน่นได้สำเร็จมาเริ่มกันเลยเย่เทียนได้คิดกับตัวเองตุ้มเจตจำนงที่รุนแรงสนใจได้เริ่มควบแน่นบีบอัดกลายเป็นหอคอยเจนงขึ้นมาแล้วค่อยเปลี่ยนหอคอยเจนงที่เป็นภาพลวงตาให้กลายเป็นความจริงแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นในช่วงเวลาสั้นๆหอคอยชั้นที่2ก็เริ่มที่จะถูกกำลังขึ้นมาและหอคอยชั้นที่3ก็ได้ตามมาเจตจำนงผู้ยังสุดภายในปัจจุบันคนเย่เทียสามารถควบแน่นหอคอยจำนงได้ทั้งหมด3ชั้นซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ปลอดภัยที่สุดเพราะถ้าหากเขาทำการควบแน่นหอคอยจำนงชั้นที่4ขึ้นมาเจตจำนงบริสุทธิ์ทั้งหมดของเขาก็คงจะถูกใช้งานไปเป็นจำนวนมากซึ่งมันไม่เพียงพออย่างแน่นอนแต่อย่างเย่เทียนที่สามารถควบแน่นหอคอยจำนงได้มากสุด3ชั้นเท่านั้นและเมื่อมันถูกควบแน่นขึ้นแล้วมันก็เป็นหอคอยจำนง3ชั้นซึ่งเป็นสิ่งที่หัวหน้าอื่นๆที่เคยควบแน่นหอคอยจำนงขึ้นมาก่อนไม่กล้าที่จะจินตนาการแม้แต่น้อยและเมื่อเวลาผ่านไปหอคอยจำนงของเขาก็เริ่มทำการควบแน่นชั้นที่3ขึ้นมาได้สำเร็จระดับความเข้มข้นของมันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ทำการขัดเกลามาเป็นเวลานานพร้อมกับพลังงานพิเศษหอคอยเจมนก็ถูกควบแน่นขึ้นมาได้สำเร็จมันนั้นได้กลายเป็นหนึ่งเดียวและเริ่มทำการดูดซับพลังงานจิตจำนงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหอคอยจิตจำนงและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็หยิบสมบัติที่เรืองสุดจำนวนมากออกมาเพื่อทำการฟื้นฟูเจตจำนงของเขาถ้าหากเขาทำการขัดเกลามันต่อไปมันจะทำให้ออร่าหอคอยเจตจำนงของเขานั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเสร็จสิ้นแล้วเย่เทียนได้หยุดมือใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความสุขและเมื่อเย่เทียนได้ทำการสัมผัสถึงหอคอยเจตจำนงของเขาเขาก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเจตจำนงของเขานั้นได้ทำลายพลังอากาศบางอย่างลงแล้วซึ่งเขาสามารถยกระดับต่อไปได้และการยกระดับดังกล่าวนั้นจะรวดเร็วไปอย่างมากยกตัวอย่างเช่นเขาเพิ่งจะทำการควบแน่นหอคอยจำนงขึ้นมาในตอนนี้และเขาก็ได้ทำการขัดเกลาสมบัติจำนวนมากที่สามารถยกระดับเจตจำนงของเขาได้ดังนั้นภายในปัจจุบันเจตจำนงของเขาจึงเพิ่มมากกว่าเมื่อก่อนนับ10เท่าและยังคงทำการยกระดับต่อไปหอคอยจำนงนี้มันน่าสะบึงกว่าเมื่อกันไปเดิมทีเจตจำนงเพียงสุดของเราได้ถูกระดับมาถึงระดับจำกัดภายในปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เพื่อการต่อสู้กับฮาเรผู้ที่สูงสุดนั้นบทบาทของหอคอยจำนงนั้นมันยิ่งใหญ่เมื่อกันไป เย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองนี่คือความเพียรสร้างสรรค์ของปรมาจารย์ที่สูงแบบหลายคนจากขอบเขตเป็นสูงสุดที่สามารถสร้างหอคอยเจมขึ้นมาได้ไม่เช่นนั้นสถานการณ์ดังกล่าวก็คงจะไม่เกิดขึ้นหนทางของเราได้ถูกเปิดออกแล้วโดยการยกระดับอย่างต่อเนื่องนี้มันจะทำให้เราก้าวหน้าต่อไปได้เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นแม้เย่เทียนจะสามารถควบแน่นหอคอยเจมขึ้นมาได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตสมันจริงเขาต้องการรอจนกว่าจะจำนวนมือสึกของเขาเพิ่มไปถึงระดับจำกัดภายในปัจจุบันเสียก่อนเขาถึงจะทำการโจมตีขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงสุดในขอบเขตสบันจริงเวลาได้ผ่านไปปีละปีเล่าก่อนที่เขาจะรู้ตัวเวลานับพันล้านปีนิรันดร์ก็ได้ผ่านไปในเวลานี้เต็มดวงสูงสุดของเย่เทียนได้เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าและในตอนนี้มันก็ได้เข้าสู่ระยะของการยกระดับอย่างช้าๆและเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะทำการยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนอกจากนี้เย่เทียนจะทำการควบแน่นชั้นของหอคอยเจมลงขึ้นมาภายในปัจจุบันหอคอยเจมลงของเขานั้นมีทั้งหมด4ชั้นใกล้ถึงเวลาที่เราจะก้าวข้ามจำกัดภายในปัจจุบันแล้วเราจะให้ร่างคารของเราที่อยู่ในโลกแห่งความว่างเปล่าทำการควบแน่นหอคอยเจมลงขึ้นมาเย่เทียนได้กล่าวตัวเองจากนั้นร่างกายคารอกที่ในโลกแห่งความว่างเปล่าก็ได้ทำการควบแน่นหอคอยจำนวนเข้าด้วยกันอย่างง่ายดายซึ่งผู้ตนคนอื่นจะสามารถตรวจสอบดูมันได้ไม่เช่นนั้นถ้าหากเย่เทียนทำการเปิดเผยหอคอยจำนวนขึ้นมาให้ทันทีภายในอนาคตมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะสามารถอธิบายได้และยิ่งไปกว่านั้นการแสดงดังกล่าวจะสามารถทำได้ภายในที่นี้เท่านั้นซึ่งมันทำให้มีความหวังที่เขาจะรับผลประโยชน์เพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นถ้าหากเขาไม่ไปถึงอันดับที่หนึ่งในรายชื่อแห่งการสังหารเขานั้นก็อาจจะไม่สามารถเข้าสู่โลกแห่งความเปล่าได้และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการได้ร่วมรู้ความลับของหอคอยจำลองอีกตัวดังนั้นเย่เทียนจึงไม่จำเป็นจะได้ทำการปกปิดตัวเองอีกต่อไปณโลกแห่งความเปล่าแห่งจิตดำรงหลังจากที่เย่เทียนทำการควบแน่นหอคอยจำลองขึ้นมาได้สำเร็จเขาก็ถูกอาณาจักรแห่งความเปล่าแห่งนี้ทำการตรวจพบในทันทีและได้ถูกแปลเสร็จอย่างรวดเร็วและในขณะเดียวกันข่าวที่เขาสามารถควบแน่นหอคอยจำลองขึ้นมาได้ก็ได้แพร่กระจายไปยังเกาะต่างๆภายในขอบเขตแห่งโลกและในวันนี้ก็เป็นวันที่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบสูงสุดคนที่สองที่สามารถควบแน่นหอคอยจำลองขึ้นมาได้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
เย่เทียนสามารถควบแน่นหอคอยจำลองได้จริงๆอย่างนั้นเหรอเมื่อปรมาจารย์ชางกูได้รับข้อมูลดังกล่าวเขาจึงรีบเดินทางไปหาเย่เทียนในทันทีเพื่อทำการยืนยันข้อมูลหลังจากที่รู้ว่ามันนั้นเป็นเรื่องจริงเขาก็ได้แสดงสีหน้าที่ไม่เชื่อออกมาแม้ว่าหลังจากเข้าสู่โลกแห่งความป่าใจจำนงแล้วมันจะทำให้มีความหวังในการควบแน่นหอคอยใจจำนงขึ้นมาได้แต่โอกาสที่จะล้มเหลวนั้นมันก็มีสูงมากเกินไป ในความจริงแล้วปรมาจารย์ที่สูงแบบมากมายของทั้งสามอาณาจักรต่างก็เดินทางเข้าสู่โลกแห่งความป่าแห่งเจตจำนงแต่พวกเขาส่วนใหญ่นั้นต่างก็ล้มเหลวและมีตัวตนที่ประสบความสำเร็จเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นแต่เย่เทียนเป็นเพียงปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดโอกาสที่เขาจะสามารถความแน่นหอคอยเจำนงขึ้นมาได้นานน้อยกว่าปรมาจารย์ที่สมบัติทั้งสามอาณาจักรเป็นอย่างมากภายในอดีตพวกเขาก็เคยลองปล่อยให้ปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดมากมายเข้าสู่โลกแห่งความว่างเปล่าเช่นกันแต่พวกเขาทั้งหมดนั้นกลับต้องล้มเหลวดังนั้นภายหลังพวกเขาจึงไม่ได้ทำการอนุญาตให้ปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดมากมายเข้าสู่โลกแห่งความเปล่าอีกต่อไปเพื่อไม่ให้ดินแดนแห่งนี้ของพวกเขาสูญเสียผลประโยชน์ไปโดยเปล่าประโยชน์ก่อนหน้านี้มีเพียงปรมาจารย์ที่สมบัติหนึ่งคนในขอบเขตพิธีสูงสุดที่สามารถความแน่นหอคอยเจมลงขึ้นมาได้และในตอนนี้เย่เทียนก็เป็นคนที่สองมันยอดเยี่ยมไปอย่างมากเย่เทียนได้ใช้ความว่าสูงสุดของเขาเองในขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดในตอนนี้เขาได้ทำการความแน่นหอคอยจำลองขึ้นมาได้แล้วเขาจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิธีสูงสุดภายในอนาคตจะแน่นอนและแม้กระทั่งในหมู่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิธีสูงสุดด้วยกันเขานั้นก็ยังเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเขาแทบจะเป็นการดำรงอยู่ที่ยงโคพันปรมาจารย์ชางกูได้คิดกับตัวเองปรมาจารย์หอคอยแห่งจุดจบและผู้ตนคนอื่นก็เรียนรู้ข้อมูลดังกล่าวอย่างรวดเร็วซึ่งหมายว่าเขาทั้งหมดนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากเพราะท้ายสุดแล้วเย่เทียนก็เป็นสมาชิกของหอคอยที่จุดจบและยิ่งเย่เทียนแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งของหอคอยที่จุดจบก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันณอาณาจักรแม่น้ำที่แท้จริงเจ้าแห่งราตรีสีขาวก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันเมื่อได้ทราบว่าหอคอยเจนงของเย่เทียนนั้นมีความทรงพลังเป็นอย่างมากสมกับที่คาดเดาเอาไว้ที่สามารถเป็นอันดับหนึ่งในรายชื่อของการสังหารของสงครามอาชญาพิเศษสุดตาเจ้าแห่งราตรีสีขาวได้กล่าวขึ้นมากับตัวเองแต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าเย่เทียนจะมีศักยภาพที่สูงและอยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกันแต่เขาก็ยังไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่แวดวงของพวกเขาดังนั้นเขาเพียงแค่ใส่ใจเกี่ยวกับมันเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้สนใจต่อตัวของเย่เทียนมากเกินไปเพราะท้ายที่สุดแล้วในระดับของเขามันมีเรื่องให้ทำมากมายแล้วเขาจะมีเวลามาทำการใส่ใจเย่เทียนได้อย่างไรซึ่งมันนั้นมีอัจฉริยะที่ทรงพลังมากมายแต่คนที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้จริงๆนั้นจะถือว่าเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงแต่หากเย่เทียนไม่สามารถเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตวิทยาสุดตาเขาก็ไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นตัวตนระดับสูงในขอบเขตแห่งโลกและเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่แวดวงของปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเป็นสุดเช่นกัน ณหอคอยที่จุดจบหลังจากที่เทียนกลับมาเขาก็เดินทางไปพบกับปรมาจารย์ชางกูและปรมาจารย์หอคอยที่จุดจบหลังจากทำการพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาต้องการที่จะโจมตีขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตอาณาจักรเสมันจริงปรมาจารย์หอคอยที่จุดจบปรมาจารย์ชางกูปรมาจารย์แห่งราตรีนิรันดร์ปรมาจารย์ดาบเป้ตอนนี้ข้าได้มาถึงระดับเตรียมกัดของรากฐานขนมปอกของข้าแล้วและข้าจะไม่สามารถยกระดับต่อไปได้ดังนั้นข้าจึงเตรียมพร้อมที่จะทำการโจมตีขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตสื่อบันจริงเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาปรมาจารย์หอคอยจบได้ทำการกล่าวถามขึ้นมาว่าปรมาจารย์แห่งจุดจบโซ่ตรวนพนักการวิสุทธิ์ของเจ้านั้นได้ถูกทำลายไปแล้วกี่เส้นมันคือจำนวนทั้งหมด36เส้นเย่เทียนได้ทำการตอบกลับอะไรนะเจ้าสามารถทำลายโซ่ตรวนพนักการทั้งหมดได้จริงอย่างนั้นเหรอปรมาจารย์หอคอยจบนั้นรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเพราะในอดีตนั้นเขาสามารถทำลายโซ่ตรวนพนักการได้เพียงแค่13เส้นเท่านั้นและเขาก็ใช้เวลาหลายปีไปอย่างมากแต่เมื่อเทียบกับเย่เทียนแล้วเขานั้นแทบจะเป็นตัวตนธรรมดาแต่เมื่อถึงการที่เย่เทียนสามารถสังหารอสูรไปมากมายภายในอาณาจักรภูเขาจินดาทรัพยากรที่เขาสามารถรวบรวมมาได้นั้นมันควรจะเป็นจำนวนที่มากมายมหาศาลอย่างแน่นอนและมันจะต้องมีสมบัติพิเศษมากมายอย่างเช่นผลไม้ทองคำดังนั้นเย่เทียนจะสามารถทำลายโซ่ตรวนพนาการวิถีสุดทั้ง36เส้นได้ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอย่างมากเช่นกันในขณะนี้เจ้าแห่งราตรีนิรันดร์ก็ได้ทำการกล่าวถามขึ้นมาว่าปรมาจารย์แห่งจุดจบเจ้ามีผลไม้ทองคำหรือสมบัติที่มีลักษณะคล้ายกันอยู่ในการครอบครองทั้งหมดของเจ้ากี่ชิ้นถ้าเจ้ายังเหลืออยู่เจ้าสามารถแลกเปลี่ยนปันกับปรมาจารย์ที่สมแบบสูงสุดของหอคอยจบของพวกเราได้หรือไม่ข้านั้นยังหลงเหลืออยู่บ้างแต่มันไม่ได้มากเกินไปเย่เทียนได้ทำการตอบกลับแม้ว่าเขาจะยังมีเรืออีกเป็นจำนวนมากแต่มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องออกมาทั้งหมดเพราะท้ายที่สุดแล้วทรัพยากรเหล่านี้เขาก็อาจจะนำมาใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นๆในวันหนึ่งเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่กำลังให้กำเนิดปรมาจารย์นิรันดร์จำนวนนับไม่ถ้วนภายใต้การปกครองของเขาและมีแม้กระทั่งปรมาจารย์ที่สมแบบเกินขั้นได้กำเนิดขึ้นมาภายในสักวันหนึ่งปรมาจารย์ที่สมแบบเกินขั้นคนนั้นอาจจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมแบบสูงสุดซึ่งพวกเขาจะต้องการผลไม้สีทองอย่างแน่นอนดังนั้นจึงเป็นเรื่องทั่วไปที่เขาจะต้องเก็บรักษาสมบัติเหล่านี้เอาไว้บ้าง สำหรับปรมาจารย์ของหอคอยจบนั้นพวกเขาต้องการผลไม้ทองคำเพียงไม่กี่ผลที่เพียงพอในการทำลายโซ่ตรวนพันธนาการวิสุทธิ์เท่านั้นแต่พวกเขาจะไม่สามารถทำลายโซ่ตรวนพันธนาการวิธีสุดเพิ่มเติมได้อย่างแน่นอนปรมาจารย์แห่งจุดจบทรัพยากรที่เจ้านำออกมาพวกเขาจะต้องนำสมบัติที่มีค่าใกล้เคียงเพื่อออกมาทำการแลกเปลี่ยนกับเจ้าปรมาจารย์หอคอยจบได้กล่าวขึ้นว่าตกลงตามนั้นได้เทียนพยักหน้าเห็นตู้เพราะอย่างไรก็ตามมันยังไม่ได้สมเหตุสมผลที่เขาจะทำการบริจาคผลไม้ทองคำให้ฟรีๆหลังจากนั้นไม่นานเมื่อมีการประกาศข้อมูลดังกล่าวปรมาจารย์หอคอยจบก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งรวมถึงเทพแห่งกาลเวลาเช่นกันหอคอยจบของพวกเราสามารถนำสมบัติเพื่อไปทำการแลกเปลี่ยนผลไม้ทองคำได้จริงๆอย่างนั้นเลยเทพแห่งกาลเวลามีความสุขไปอย่างมากวิถีสุดของเขานั้นได้ไปถึงขอบเขตคอนเสิร์ตขั้นกลางเป็นที่ระบายแล้วและรากฐานคณะเพาะของเขาก็ไปถึงระดับเกมการ์ดของปรมาจารย์ที่เสริมแบบสูงสุดพอเรือเพียงทำลายโซ่ตัวมาการมีสุดเพียงแค่เส้นเดียวแต่อย่างไรก็ตามผลไม้ทองคำนั้นมาหายากเมื่อเกินไปและไม่ได้มีสถานที่ใดๆที่ทำการซื้อขายบ้านดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทำลายโซ่ตอนพันธการมีสุดได้ถ้าหากเขาสามารถทำลายโซ่ตอนพันธการได้เขาจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สมแบบในขอบเขตเสมือนจริงได้อย่างแน่นอนแต่ในเวลานี้เขาได้รับข้อมูลมาว่าผลไม้ทองคำได้รับมาจากเย่เทียนดูเหมือนว่าเย่เทียนนั้นจะพบผลไม้ทองคำจำนวนมากภายในจากภูเขาจินจาและหลังจากที่เขาใช้ไปมันก็ยังคงหลงเหลืออยู่ว่าเขาจึงได้นำมาดักบ้าเทพแห่งกาลเวลารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและเขาก็ได้คาดเดาได้ซ้ำว่าเย่เทียนได้ทำลายโซ่ตรวนพันธการไปเรียงสุดทั้งหมด36เส้นเป็นที่ระบายแล้วเมื่อเช่นนั้นมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะนำผลไม้ทองคำเหล่านี้ออกมาให้กับปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดคนอื่นได้ใช้เมื่อเขาคิดว่าเย่เทียนสามารถทำลายโซ่ตรวนพันธการทั้ง36เส้นได้แล้วเขานั้นก็เต็มไปด้วยอารมณ์อิจฉาเพราะเขาไม่สามารถทำลายโซ่ตรวนพันธการได้แม้แต่เส้นเดียวแต่เย่เทียนก็สามารถทำลายโซ่ตรวนพันธการได้ทั้งหมดช่องว่างของพวกเขานั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไปน่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาชีวิตรอดภายในอาณาจักรภูเขาจินดังตาไม่เช่นนั้นเราเองก็คงจะมีความหวังที่จะค้นพบผลไม้ทองคำได้มากมายเช่นกันเทพแห่งกาลเวลาได้กล่าวไปในใจของเขาในเวลาต่อมาเทพแห่งกาลเวลาก็ได้ใช้ทรัพยากรส่วนใหญ่ของเขาไปทำการแลกเปลี่ยนกับผลไม้ทองคำทั้งหมด6ลูกซึ่งมันสามารถทำลายโซ่ตอนพันธนาการของเขาได้และในตอนนี้ปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดคนอื่นก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนผลไม้ทองคำเช่นกันจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำการโจมตีโซ่ตรวนพันธนาการด้วยที่สูงสุดและเมื่อเห็นภาพดังกล่าวปรมาจารย์หอคอยจุดจบและปรมาจารย์ชางกูก็มีความสุขไปอย่างมาก ด้วยผลไม้ทองคำจำนวนมากเหล่านี้มันคงจะใช้เวลาไม่นานมากนักสำหรับปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดในหอคอยได้จบจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตเสมือนจริงได้และจะมีขอบเขตเสมือนจริงที่กำเนิดขึ้นมามากมายนอกจากนี้หอคอยที่จุดจบยังมีศิลาจารึกเปลี่ยนศึกประเภททองคำอีกตัวและมันก็เป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากที่ให้กำเนิดปรมาจารย์ที่สูงแบบภายในอนาคตภายในปัจจุบันปรมาจารย์ที่สูงแบบหลายคนของหอคอยได้จบนั้นเริ่มทำการฝึกฝนวิทยาสุดแห่งทองคำและได้ทำการละทิ้งวิญญาณสุดอื่นๆไปโดยสิ้นเชิงและในวันนี้เย่เทียนก็ได้ทำการโจมตีขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตเสมือนจริงและผู้ตนคนอื่นในหอคอยได้จบนั้นก็ไม่รับอนุญาตให้ทำการก่อกวนเย่เทียนจากปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดในขอบเขตเสมือนจริงมันคือการยกระดับร่างกายของประชาชนไปที่สูงสุดในขอบเขตสบุนแปดให้กลายเป็นร่างกายเสมือนจริงวิธีสูงสุดเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเป็นแก่และแม้แต่เจมยงวิธีสูงสุดภายในปัจจุบันศักยภาพของเย่เทียนนั้นสูงยังไม่เคยมีมาก่อนและรากฐานของเขาก็มาถึงระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ดังนั้นเขาจึงสามารถยกระดับได้ตลอดเวลาและอัตราความเร็วของมันนั้นก็อยู่ระดับ 100% ก้าวข้ามขีดจำกัดไปซะเย่เทียนได้พูดกับตัวเองทันใดนั้นโซ่ตรวนพันธการในความมืดก็ได้ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายที่เย่เทียนตุ้มรากฐานการนำพอของเย่เทียนเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงและก็เข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ